ครับตอนนี้เราก็อยู่ภายในตัวอุโบสถแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็จะเหลือเฉพาะฐานชุกชีที่เราเห็นตอนนี้นะครับ พระอุโบสถเนี่ยมีขนาดใหญ่มากนะครับ ถ้าเราไปดูด้านนอกศิลปะเนี่ย ลักษณะของฐานพระอุโบสถเนี่ยจะแอนคล้ายท้องสำเภาซึ่งให้เห็นความเจริญในด้านการค้าตอนที่เชื่อทำแบบ ตอนที่จีนเข้ามาก็จะมีเรือสำเภาลักษณะฐานพระอุโบสถเนี่ยก็จะคล้ายกันกับท้องสำเภาของจีนนะครับ ตอนนี้ก็สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างในสมัยของพระเจ้าสามพระยา หรือว่าอาจจะมีการสร้างก่อนที่อาณาจักรกรุงศรีอยุธยาเนี่ยจะได้ ถูกสถาปนาขึ้นเป็นราชธานีนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปชมด้านรอบๆนอกพระอุโบสถนะครับ ด้านหลังที่เราเห็นก็จะมี เจดีย์นะครับ ซึ่งฐานเนี่ยก็จะมีช้าง นะครับล้อมรอบอยู่ ซึ่งลักษณะก็จะเป็นเจดีย์แบบลังกา ซึ่งเชื่อว่า น่าจะได้แบบมาจากลังกานะครับ